นี่คือเด็กกินขนม นี่คือเด็กกินขนมตอนมีโปรทุบราคา อ่ะแบ่งกัน นี่คือครอบครัวกินขนม กินไม่ทัน นี่คือครอบครัวกินขนมตอนมีโปรทุบราคา ของใครของมัน นี่คือซูเปอร์โมเดลกินขนม นี่คือซูเปอร์โมเดลกินขนมตอนมีโปรทุบราคา นี่คือการเล่นโยนขนม นี่คือการเล่นโยนขนมตอนมีโปรทุบราคา นี่คือคนอกหักกินขนม นี่คือคนอกหักกินขนมตอนมีโปรทุบราคา นี่คือพจมานทำขนมหก นี่คือพจมานทำขนมหกตอนมีโปรทุบราคา
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดาย
นี่คือขนม และนี่คือขนมที่มีโปรทุบราคา ที่ Tesco Lotus